วิ่งปลายเชือกไปข้างล่างขึ้นข้างบน หลังจากนั้นวิ่งไปข้างล่างกลับมาทับกับเส้นหลักข้างบนนี้ ด่วนห่วงเนี่ยเราสามารถปรับขนาดได้ ถ้าไม่ต้องการห่วงใหญ่ปรับคืน อย่างนี้ครับ แล้วเอาห่วงข้างล่างเนี่ยกลับขึ้นไป แล้วดึงเชือกหลัก หลังจากที่เราได้ห่วงเชือกสองห่วงแล้วเพื่อคล้องยึดกับอุปกรณ์เนี่ย เราก็จะได้แบบนี้ เพื่อนำเชือกไปผูกกับเชือกหลัก สมมุติตัวนี้เป็นเชือกหลักที่เราจะผูกยึดนะครับ ซึ่งเชือกหลักเนี่ยในการทำงานที่สูงก็จะเป็นเชือกที่ใหญ่พอสมควร และมีความแข็งแรงมั่นคง เราก็จะพันลักษณะนี้ ใช้ห่วงวิ่งพันไปโดยรอบนะครับ โดยวางทับบนเชือกหลัก พันไปสามรอบขึ้นไปข้างบนนะครับ หนึ่ง สอง และสาม เราก็จะได้ประมาณนี้ พอได้สามรอบแบบนี้นะครับ เราก็นำห่วงเชือกที่อยู่ข้างล่างสองห่วงเนี่ยนะ สอดเข้าไปยังหูที่วิ่งอยู่ข้างบนทั้งสองห่วง ก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นก็จัดเข้าที่เลยครับ เห็นไหม เราก็จะได้แล้ว แน่นเลย ขยับได้ หรือกระตุกเวลาเราจะยึดสิ่งของหรือตัวคนเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะล็อกโดยอัตโนมัติ แต่เวลาเราต้องการขยับเราก็เลื่อน เลื่อนเบาๆได้ อย่างนี้ครับ เป็นประโยชน์ในการทำงานในที่สูง เห็นไหมครับ เราก็เอาอุปกรณ์มาคล้องตรงนี้ อุปกรณ์คือตัวนี้นะครับ สวยงาม